สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ 3เฒ่ารายงานตัวนะครับ วันนี้3เฒ่าจะมาพูดถึงชุมชนปลอดภัยใครรับผิดชอบ อันนี้มันพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่หนองบัวลำภูที่เด็กๆลูกหลานเราเนี่ย ถูก ทำให้เสียชีวิตเป็นอันตรายมากและครอบครัวก็รู้สึกสูญเสียประเทศไทยก็ รู้สึกสูญเสียกับทั้งประเทศและคนทั้งโลกก็ แสดงความไว้อาลัยเพราะเหตุการณ์ครั้งนี้รุนแรงจริงๆนะครับ การที่เราจะป้องกันเหตุการณ์ให้เกิดไม่ให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้เราไม่อยากให้เหตุการณ์พวกนี้เหมือนไฟไหม้ฟางและเสร็จปั๊บก็ไม่ได้มีการต่อยอดเอามาเป็นบทเรียนของสังคมบทเรียนของประเทศชาติที่จะถ่ายทอดไปว่าเอ้ยอย่างนี้เป็นนี้เพื่อจะแก้ปัญหาต่อไปไม่ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก
คือเราหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันใหญ่โตมากเนี่ยนะครับอย่าให้มันเป็นเรื่องไฟไหม้ฟาง นะครับ
ใช่
เราอยากจะให้ สังคมเนี่ยนะลุกขึ้นมายืนแล้วก็ ช่วยกันนะครับทำยังไงนะครับที่จะป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะว่า เราเชื่อเหลือเกินว่าปัจจัยเสี่ยงที่มันยังมีอยู่เนี่ยนะครับมากมายในสังคมนี้และ
มากขึ้นเรื่อย
มากเพิ่มขึ้นทุกวัน
นะคือเลย
ๆครับ
นี้ถ้าสังคมเนี่ยไม่ลุกขึ้นมายืนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยกันสร้างชุมชนปลอดภัยเนี่ย มันก็จะเกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าใช่ครับ
วันนี้ที่เราหยิบเรื่องนี้มาพูดมาคุยนะพี่ดำอาจารย์ละก็คือว่าไม่อยากจะไปซ้ำเติมใคร
ครับ ครับ
เรามองไปข้างหน้าดีกว่าไอ้ที่ผ่านมาไฟไหม้ฟางมาแล้วกี่กอง
อืม
นะฮะสุดท้ายมันก็จะไหม้ไปเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์ว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีอีกเยอะ
อืม ครับ ครับ
นะครับนี้เราย้อนกลับมาดูว่าถ้าเราไม่ให้เกิด ไฟไหม้ฟางอีกต่อไปเนี่ย เราจะทำอะไร
ครับ
มันพร้อมที่จะปกป้องป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไหม
ใช่ครับ
คำตอบคือได้
ได้
ในความเห็นผมได้
ครับ ได้
เริ่มแรก
อืมอืม
นะฮะ โครงสร้างของสังคมไทย พร้อมจะโปรเทคพวกนี้ไหม
อืมพร้อม
ศูนย์เด็กเล็กที่อบต.มีอยู่
อืม
เห็นไหมแต่ละที่ใหญ่โต
ครับ
เป็นที่พึ่ง
ครับ
ของบรรดาผู้ปกครอง ที่ส่งลูกไปเพื่อไว้ใจให้อบต.ได้ดู
ถูกต้องครับ
นี่คือโครงสร้างที่คิดว่าโครงสร้างทางด้านสังคมในด้านพัฒนาเด็กเล็กของเราเนี่ยเข้มแข็ง
อืม
โครงสร้างทางด้านกฎหมาย
อืม
เรามีกฎหมาย
อืม
สิทธิเด็ก
อืม
กฎหมายเรื่องยาบ้ากฎหมายพร้อมหมด
เยอะแยะไปหมดอืม
แต่ทำไมถึงเกิด
อืม
กฎหมายอาวุธปืน
อืม
แล้วก็มี
อืม
ยานยนต์มี
ก็มีอืม
ทำไมถึงเกิด
กลับมาที่ชุมชนเพราะเราเชื่อว่าชุมชนเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ของคนนะครับโดยเฉพาะ ในชนบทห่างไกลเนี่ยนะครับตัวชุมชนไม่ต้องห่างไกลหรอกในเมืองก็เหมือนกันมันก็มีชุมชน
ในเมือง
นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าจุดชุมชนเนี่ยน่าจะเป็น เบื้องต้นจุดแรกนะครับที่ควรจะเริ่มตระหนักแล้วล่ะแล้วต้องมานั่งคุยกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ย WTO สนใจเรื่องนี้มานานแล้ว
ใช่
แล้วก็พยายามผลักดันประเทศต่างๆที่เป็นภาคีทั่วโลกเนี่ยนะครับให้สร้างเขาเรียกชุมชนปลอดภัยนะครับ Safety Community นะครับ
ซึ่งเขามองบริบทของการ safety ของชุมชนเนี่ยทั้งโลกนะแต่เราจะหยิบเอานะฮะ
ครับ อือฮึ
แนวคิดของ WTO เนี่ยมา
ใช่
เป็นแนวทางดูที่ว่าเราจะบูรณาการไม่ให้เกิดไฟไหม้ฟางตรงนี้ต่อไปได้หรือไม่ต่อไปนี้เนี่ยบทบาทของอปท.นะ
โอ้ ครับ
องค์การปกครองท้องถิ่น
อ่า
ไม่ว่าด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขเนี่ยรัฐบาล
อือฮึ อือฮึ
กระจายลงมาให้ ท้องถิ่นดูแลมากขึ้นนะฮะตั้งแต่ไอ้ปีงบประมาณ66เป็นต้นไปเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
นะฮะเพื่อบูรณาการนั่นคือท้องถิ่นจะเป็นต้นแบบ
ครับ อือฮึ ใช่ใช่
แนวทางในการบริหารการจัดการในการพัฒนาประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นนะฮะว่าการบูรณาการระดับรากฝอยลงไปในท้องมันไม่ต้องลงไปที่ท้องถิ่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับ
ครับครับ
ชุมชนเป็นหัวใจสำคัญ
คือ WTO เนี่ยนะครับเขามุ่งเน้นให้ชุมชนเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของชุมชน
ใช่
เน้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของชุมชนเพื่อให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย ลดพฤติกรรมเสี่ยงระดับบุคคลนะ
คือเขาสโคป ไปที่คำว่า พฤติกรรมของสังคมและคน
อ่า
ได้
เพราะว่าสภาวะต่างๆที่ว่าปัจจัยเสี่ยงมันทำให้พฤติกรรมของคนมันเปลี่ยน
ใช่
ความไม่ปลอดภัย อัตราเสี่ยงของพฤติกรรมของคนมันมีมากขึ้นเราไม่ได้มองการเปลี่ยนแปลงของคนพฤติกรรมของคนนะฮะ
อืม
ที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้
ถูก
อืม
นะเราไม่ได้มาเจรไนตรงนั้นเลย
ลองมาดูไหมว่า
ครับ
ได้ในแต่ละอันเนี่ยนะครับ
หลักการ ในการสร้างความปลอดภัยของชุมชนเนี่ยนะครับ
แนวทางในการที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งตามแนวทาง WTO เขามีอยู่9ข้อด้วยกัน
อ่าอ่าอ่าใช่
เราจะไล่ไปทีละข้อเพื่อเป็นแนวทางในให้หน่วยงานต่างๆหรือคนที่รับผิดชอบอย่างที่ตั้งว่า
โอเคโอเค ได้ครับ อืม
นะชุมชนปลอดภัยใครรับผิดชอบทุกส่วนรับผิดชอบ
อืม
เรื่องอะไรบ้างใน9ข้อนี้เชิญได้ข้อที่1ก่อนอาจารย์
โอเค ข้อที่หนึ่งก็บอกว่าชุมชนต้องดำเนินการป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่เกิดจากความสนใจหรือปัญหาของชุมชนเช่น
ครับ
การป้องกันสารเสพติด
เนี่ย
การป้องกัน
ครับ
อัคคีภัย
อืม
การป้องกันภัยโจรผู้ร้าย
อืม
โดยอาจจะรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มชมรม นะฮะสมาคมมูลนิธิต่างๆในระดับชุมชนนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ผมคิดว่าความหมายก็คือว่า อันแรกเนี่ยก็คือทำให้ ชุมชนเนี่ยนะครับ ให้ความสนใจกับสภาพแวดล้อมของชุมชนก็ดูว่าขณะนี้นี่ชุมชนมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของยาเสพติดไหม
ใช่
มีความเคลื่อนไหวในเรื่องเกี่ยวกับ โจรผู้ร้ายไหมอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็คนในชุมชนมันเห็นกันอยู่แล้ว
แต่ว่ากระบวนการเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็ ให้ร่วมมือกัน นะครับการร่วมมือนี่อาจจะตั้งเป็นกลุ่มก้อนเป็นสมาคมเป็นชมรมอะไรขึ้นมานะ
ช่วยกันสอดส่อง
ใช่
ครับข้อ2ชุมชนมีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานอันนี้เรื่องสำคัญนะ เนี่ยชุมชนต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกชุมชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัย
ถูกต้อง
จากข้อหนึ่งเนี่ยเขาเห็นแล้วเขารู้แล้วว่านายก
เออ
มีพฤติกรรมเสี่ยงแล้ว
อืม
แล้วจะทำยังไง
ครับ
ใช่ไหมแล้วจะทำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีองค์กรภายนอกเนี่ยตามกฎหมายด้วยนะ
อืม
มารองรับเพื่อจัดการต่อ
ข้อ3ชุมชนต้องมีการเฝ้าระวังเนี่ยอันตรายนะของชุมชนต้องเรียนรู้นะว่าอันตรายของชุมชนมันเกิดจากอะไรบ้าง
อืม อ่า ใช่ ครับ ใช่
นะครับแล้วประเมิน
อ่า
นะฮะคือถ้าเรารู้นะฮะไม่เก็บข้อมูลไม่ประเมินเราก็ไม่รู้ความเสี่ยงมันอยู่ตรงไหนข้อ4เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ อืมอืมอืม
นะเพราะแต่ละที่ชุมชนรู้แล้วว่าเฮ้ยสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
อืมอืม
ครับ
พฤติกรรมเสี่ยงที่เกิดจากสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยชุมชนต้องเรียนรู้
อืม ครับครับ
นะครับ นะฮะ
ข้อ5
ชุมชนต้องมีการต่อต้านสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นแก่ชุมชนได้
คือพวกนี้คงจะเป็นเรื่องสารเคมี
ต่อ ต้านการ
การบริโภค
ผลิตภัณฑ์เสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับไอ้สิ่งที่เป็นอันตราย
นะฮะ ใช่
นะของเล่นอันตรายต่อเด็ก
ใช่ครับเด็กครับ
นะครับหรืออะไรทำนองนี้
ยาเสพติดก็อาจเป็น
ยาเสพ
ยาเสพ
ส่วนหนึ่ง
ติด
ใช่ใช่
ครับ
ข้อที่6ฮะ
ชุมชนต้องมีระบบฝึกอบรม
อืม
นะฮะ
อืม
มีการสอนอย่างในศูนย์เด็กเล็กเขามีการสอนอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วแต่ว่าไอการสอนมันได้แค่นั้นนะฮะมันไม่ได้กระจายไปถึงชุมชนกระจายไปถึงทุกคนในชุมชนต้องรับรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยต้อง
ครับ มี ครับครับ ครับครับ อืม อืมอืม ครับ
ลดพฤติกรรมเสี่ยงลงมาอย่างไร
แล้วก็แล้ว
เหมือนการฝึกเนี่ยตัว
ใช่
ครับ
เหมือนการฝึกเนี่ยทำให้ชุมชนรู้สึกตื่นตัวเ
อืม
ใช่
ฮ้ยอันนี้ใช่นะอันนี้คือปัญหานะอันนี้คือโอเคมันจะลามนะอะไรพวกนี้จะเริ่มรู้สึกมาเตือนภัยกันเอง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับ
นะฮะข้อ7เป็นเรื่องของอัคคีภัย
อืม
นะฮะพวกภัย
อืม
ธรรมชาติ
อืมอืม
นะฮะพวกอัคคีภัยตรงนี้ชุมชนจะต้องเตรียมพร้อม
ระบบปฐมพยาบาลระบบดับไฟอะไรตามดับเพลิงต่างๆเหล่า
ใช่ ครับ
เรื่องพวกนี้เราถือว่า
นี้เป็นต้น
ภาค ประชาสังคมเราค่อนข้างเข้มแข็งนะ
ค่อนข้างดี
ข้อ8ก็มีการประเมินผลนะการดำเนินงานนะที่จัดขึ้นในชุมชนนะฮะโดยตั้งตัวชี้วัดที่เหมาะสมเพราะ
นะครับ ที่วัด
ใช่
ชุมชนแต่ละชุมชนมันมี บริบทไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันครับ
ครับครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดต้องไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะอยู่ที่ความเหมาะสมของชุมชนอย่างนี้เป็นต้นนะ
ครับสุดท้ายก็คือว่าคือการสรุปแล้วก็เรียนรู้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เอาต่อยอดสิ่งเรียนรู้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคต
เมื่อชุมชนเรียนรู้
ครับ
นะฮะเรียนรู้เสร็จแล้วมันจะเกิดองค์ความรู้ เมื่อเกิดองค์ความรู้แล้วก็ขยายผลต่อยอดองค์ความรู้ต่อไป
ใช่
ระดับประเทศได้
ครับสิ่งสำคัญเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องถูกเผยแพร่
ใช่ใช่
นะครับมาสู่สังคมใหญ่ด้วย นะครับเช่นสังคมตรงนี้เล็กๆเนี่ยนะครับให้เขาเห็นว่าเขาจัดการปัญหาความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยได้อย่างไร นะครับเพื่อให้สังคมอื่นได้เรียนรู้
ครับ
หรือว่า ชุมชนนี้เนี่ยจัดการปัญหาความเสี่ยงไม่ได้เลยเพราะอะไร
เราพูดถึงเรื่อง
ครับ
ปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยยกตัวอย่างว่าอันนี้ เป็นเรื่องของชุมชน
ครับ
ถ้าเราจะสร้างเข้มแข็งจริงต้องเริ่มที่ชุมชน
เริ่มที่ชุมชนครับ
เริ่มที่ชุมชนชุมชนต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะมาคอยปกป้อง สังคมปกป้องตัวเองปกป้องครอบครัวและสุดท้ายไอ้เรื่องพวกนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่มาสร้างเกราะกำบังให้ประเทศชาติให้สังคมส่วนรวมได้เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ชุมชนนะครับวันนี้เราก็
ครับ
ลาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี